สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราโบราณนะครับอันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเตรียมกระทะไว้เลยนะครับแล้วก็เปิดแก๊สได้เลย ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าหมูที่ผมซื้อมาวันนี้ก็จะผสมมันหมูไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่หมูสับนะครับหมูบดนะที่เราอ่าซื้อมานะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับอย่าเพิ่งใส่กระเทียมแล้วก็กับพริกที่เราโขลกไว้ ก่อนหน้านี้นะอย่าเพิ่งใส่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการผัดๆแบบนี้เลยนะครับให้สุกอ่าให้หมูสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำการผัดๆไปได้เลยนะครับ หมูที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหมูติดมันนะครับที่อ่าบดทั้งเนื้อหมูแล้วก็ทั้งตัวมันหมูนะครับผสมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าผมชอบนะก็เลยจะใช้แบบนี้นะครับ ใครไม่ชอบมันหมูก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับอ่าผมก็จะ เกลี่ยตัวหมูนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็จะนำพริกแล้วก็กระเทียมที่ผมโขลกไว้นะครับมาผัดแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำการ ผัดๆนะครับให้ตัวอ่ากระเทียมแล้วก็พริกหอมดีนะครับ พอกระเทียมแล้วก็พริกนะครับสุกแล้วก็หอมได้ที่แล้วนะครับผมก็จะนำตัวหมูนะครับมาผัดรวมกันได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะทำให้พริกแล้วก็กระเทียมของเรานะครับไม่ไหม้นะครับเพราะว่าเราผัดหมูให้สุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รวนๆมาผัดแบบนี้เลยนะครับ ให้เข้ากันดีเลยนะครับจากนั้นนะครับจะเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับอ่าผมไม่ใส่ใส่น้ำตาลทรายเพราะว่าน้ำตาลทรายจะรสชาติจะโดดนะครับมากกว่าน้ำตาลปี๊บนะครับ จากนั้นก็ทำการคนๆนะครับผัดๆให้ตัวน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากับ หมูให้ดีเลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกที่จะใช้ตัวน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ ใครมีอันไหนก็ใช้นั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆลองใส่น้ำตาลปี๊บดูนะมันจะมีความนัวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ทำการผัดๆนะครับให้เข้ากันดีเลยนะครับ พอน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะครับ รสหมูนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ กะๆเอานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ รสชาติก็ตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ผงนัวนะ อันนี้คือถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับก็ทำการผัดๆให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ทำการผัดๆให้เข้ากันดีเลยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็จะตามด้วยกระเพราเลยนะครับ กระเพราผมก็จะใส่เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าผมชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่แค่นิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับตัวกระเพราของเรานะครับ ตอนนี้ก็คือแบบกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวหมูแล้วก็กระเพราสุกดีแล้วนะครับ ทำการปิดแก๊สได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทอดไข่ดาวสักหนึ่งฟองนะครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ราดกะเพราของเราลงไปนะครับ เป็นกะเพราแห้งๆ แล้วก็หอมพริกแห้งมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้พริกแห้งนะ เพราะว่าจะทำให้ตัวกะเพราของเราหอมขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะครับ ไข่ดาวสักหนึ่งฟองนะครับ ก็อร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ